เป็นคำถามที่เพื่อนพี่ถามกันมาเยอะมากนะครับว่าใส่ปุ๋ยอะไรใส่สูตรไหนใส่ยังไงใส่ตอนไหนใส่เท่าไหร่เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาตอบทุกอย่างเลยแล้วกันใส่ปุ๋ยนะครับแล้วแต่เรานะครับเพื่อนพี่น้องแล้วแต่หมายถึงแล้วแต่เรากำลังของเรากำลังของเราก็คือเงินจะเอาไป ซื้อปุ๋ยมาใส่กล้วยเรานั่นเองเนาะเพื่อนพี่น้อง ใส่ได้ตั้งแต่สิบห้าวันครั้งยี่สิบวันครั้งหรือว่า เดือนละครั้งเนาะเพื่อนพี่เนาะ พอจะเข้าใจเนาะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ใส่สูตรอะไร ใช่ไหมครับเพื่อนพี่แต่ละสูตรมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะตั้งแต่เดือนแรกเดือนสองเดือนสามจนถึงเก็บผลผลิตเนาะแต่ละสูตรไม่ซ้ำกันแน่นอนนะครับเพื่อนพี่เนาะ อันนี้สูตรห้าเดือนนะครับผมจะพูดเฉพาะห้าเดือนนะ โอเคนะครับผมจะไม่ได้บอกตรงๆนะผมจะใบ้ให้เพื่อนพี่ เป็นตัวย่อแล้วกันเนาะเพื่อนพี่จะได้ไปคิดต่อไปเหมือนแบบ ร่วมสนุกร่วมคอมเมนต์ร่วมตอบคำถามกันเนาะสูตรอะไรใช่ไหมครับอ่ะสูตร ผมจะย่อนะครับเพื่อนพี่แล้วเพื่อนพี่คอมเมนต์มานะครับว่าผมใส่สูตรอะไรเนาะกล้วยหอมอายุห้าเดือนนะสูตรสอหอสอหอสอหอ โอเคเนาะเพื่อนพี่เนาะผมคิดว่าคงจะไม่ยากเนาะเพื่อนพี่คงน่าจะเดากันได้เนาะอาจจะทายกันถูก ผมคิดว่าทายถูกกันทุกคนเนาะ ก็ตามนั้นนะครับใส่สูตรนั้นเนาะแล้วก็วิธีใส่ใส่แบบไหนนะเพื่อนพี่เนาะ อ่าไร่ของผมนะครับจะใส่โดยวิธีการ โยนนะครับเพื่อนพี่ โยนแบบไหนโดน นี่ ข้างละประมาณอ่าถ้าถ้าถ้าเราตักนะอ่าประมาณหนึ่งช้อนกินข้าวเนาะแต่อันนี้ผมไม่ได้ใช้ช้อนเนาะ ผมจะกะเอาเนาะหลวมๆเนาะกำหลวมๆนะครับข้างละกำหลวมๆเนาะ จะใส่โดยวิธีการโยนนะครับไม่ได้โรยรอบนะเป็นวิธีของไร่ผมนะครั้งนี้นะครับเราใส่สองข้างนี้เนาะครั้งต่อไป เราก็ มาใส่สลับข้างกันแบบนี้นะสมมติว่าเดือนนี้เราใส่ข้างนี้ ข้างนี้ใช่ไหมเดือนต่อไปเราใส่ข้างนี้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ